สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การทำนายก็จะเป็นภาพลักษณ์โดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไป ก็ขอให้ไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นเช่นไรบ้างนะคะ เราก็มาดูภาพไพ่กันก่อนเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้ The Fool เจ็ดถ้วย สิบไม้เท้า The Empress อัศวินถือเหรียญ สองเหรียญ เด็กถือถ้วย หนึ่งถ้วย กงล้อแล้วก็ไพ่ใบสุดท้ายของคุณ สี่ถ้วยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มองว่าคุณมีเรื่องต้องตัดสินใจในช่วงนี้นะ เกี่ยวกับความรักนะคะ คุณยังมีความลังเล ไม่แน่ใจ ไม่เชื่อใจ หรือว่าไม่ไว้ใจ หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะคะ มีทางเลือกเข้ามาให้คุณตัดสินใจ แต่มองว่าคุณยังห่วงหน้าพะวงหลัง ยังไม่สามารถตัดสินใจได้นะคะ ว่าจะเอายังไงดีนะคะ ว่าจะหยุดหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะคะ อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร ทำไมคุณถึงต้องตัดสินใจนะคะ เจ็ดถ้วย ถ้าไม่คุณก็คนรักนะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือกเข้ามาเยอะนะคะ หรืออาจจะมีความวุ่นวายเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นก็ได้ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ อาจจะมีคนเข้ามาชื่นชอบคุณ ถูกอกถูกใจคุณก็มีความเป็นไปได้นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหานะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์ก็ได้ อาจจะเกิดปัญหาหึงหวงหวาดระแวงไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันในช่วงนี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเข้ามาถาโถมในเวลาเดียวกัน แต่อันนี้มาดูซิว่าทัศนคติความคิดของคุณที่คิดเอาไว้เป็นเพราะอะไร สิ่งที่คุณคิดว่าความรักของคุณนั้นจะต้องราบรื่นผ่านปัญหาไปได้นะคะ แต่ไพ่ตรงกันข้ามนะบ่งบอกว่ามีปัญหาเข้ามาเรื่อยๆนะคะ สิบไม้เท้านะคะ เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้กำลังเก็บกวาดใบไม้ ยิ่งเก็บกวาดเท่าไหร่ใบไม้ก็ยิ่งหล่นนะคะ แสดงว่าปัญหาของคุณมีเข้ามาเรื่อยๆนะ ยังต้องแก้ปัญหาต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เป็นอย่างที่คุณคิดไว้นะคะ เหมือนกับว่าความตั้งใจของคุณยังไม่มีในช่วงนี้นะ ยังไม่มีอะไรดีในช่วงนี้ ความตั้งใจของคุณอยากมีความรักที่สดใสราบรื่น ผ่านปัญหาไปได้ สามารถแก้ไขได้ถูกจุดถูกต้องนะคะ แต่บอกได้เลยว่าไพ่ยังบอกบอกว่ายังมีปัญหาเข้ามาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ ที่คุณจะต้องแก้ไขต่อไปนะคะ ส่วนอดีตที่ผ่านมามองว่าความรักของคุณค่อนข้างดีนะ happy มีความสุขนะคะ มีแต่คนอิจฉา มองว่าความรักที่ผ่านมาดีเวอร์เลยนะคะ มีความ perfect นะคะ มีความเพียบพร้อมบริบูรณ์ทุกอย่างนะคะ แต่ทำไมณปัจจุบันนี้อาจจะมีปัญหานะคะ แต่อันนี้มาดูว่าสิ่งที่คุณต้องการคืออะไร สิ่งที่คุณต้องการความรักอย่างเดียวกินไม่ได้ คุณต้องการเงินด้วยนะคะ ต้องการความเป็นอยู่ที่ดี มีฐานะที่ดี หรือว่าต้องการได้การรับช่วยเหลือจากคนรักนะคะ เพราะว่าในภาพไพ่อะเหมือนกับว่าคุณต้องการขอความช่วยเหลือจากคนรักก็ได้ เหมือนกับว่าคนรักของคุณอาจจะไม่ค่อยใส่ใจใส่ใจหรือว่าสนใจคุณเท่าไหร่นะคะ อาจจะนิ่งเฉยเย็นชาเกินไป หรือไม่ได้รับการช่วยเหลือจากคนรักนะคะ ส่วนอนาคตมองว่าความรักของคุณยังไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ ยังต้องพยายามประคับประคอง หรือไม่ก็ปรับความสมดุลปรับความ balance นะคะ เพราะว่าสองเหรียญเนี่ยเหมือนกับว่ายังมีเรื่องอะไรค้างคาใจตัดสินใจไม่ได้นะคะ คิดไปวนมานะคะ หรือบางคนที่ห่างไกลกันบล็อกกันไว้ก็อาจจะไปไปมามานะคะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกก็มีความเป็นไปได้ ก็เกิดความเบื่อหน่าย เอื้อมละอาใจนะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่ต้องตัดสินใจน้อยอกน้อยใจ แต่ยังตัดสินใจไม่ได้นะคะ คิดไปวนมานะคะ ไพ่ใบนี้มีความสับสนนะในอนาคตที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณกลัวกลัวการเหยียบย่ำซ้ำเติมนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาขาดการเอาอกเอาใจ แล้วก็มักจะพูดให้ช้ำใจไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะพูดอะไรให้คุณเสียใจ คิดมาก น้อยใจกังวลใจนะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะไม่รักษาน้ำใจของคุณก็ได้นะคะ ส่วนสิ่งที่วางแผนเอาไว้หรือว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่วางแผนเอาไว้ก็คือต่างคนต่างเติมเต็ม ต่างคนต่างเติมเต็มเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มีรักที่ดี หรือว่ามีความมั่นคงในความรักนะคะ เป็นหนึ่งเดียว รักเดียวใจเดียวนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณวางแผนเอาไว้หรือว่าเป็นเป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณคาดหวังหวังว่าความรักจะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ หรือคนที่ห่างไกลกันบล็อกกันไว้ไม่ติดต่อหรือว่ามีปัญหากันไป สิ่งที่คุณคาดหวังว่าเขาจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ หรือไม่ก็กลับมา return เริ่มต้นกันใหม่อีกครั้ง ปรับความเข้าใจนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่สิ่งที่ได้รับนะคะ ยังเป็นความเบื่อหน่ายเอือมละอานะคะ ต่างคนต่างอยู่ เหมือนกับว่าต่างคนต่างนิ่งเฉยนะคะ หรือคนรักของคุณยังไม่มีการติดต่อกลับมานะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ เขาอาจจะใช้เวลาบางสิ่งบางอย่างอยู่กับตัวเองก็ได้ หรือว่าเว้นระยะห่างนะคะ อยากจะอยู่คนเดียวแบบเงียบๆก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ต่างคนต่างเงียบนะคะ เก็บความรู้สึกนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างอาจจะมีอีโก้สูงก็ได้ หรือบางคนที่เป็นคู่เป็นครอบครัวแล้วในช่วงนี้ก็อาจจะเหมือนกับว่าต่างคนต่างอยู่ ไม่พูดไม่จานะคะ มีปัญหาอะไรก็ ไม่คุยกันนะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ในระหว่างตัดสินใจนะ แล้วก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างเงียบนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ เพราะว่าอนาคตมองว่าคุณและคนรักต้องมีการตัดสินใจร่วมกันนะคะ ต้องพูดต้องคุยกันนะถึงจะดีนะคะ ถ้ามีอะไรก็ขอให้พยายามที่จะเห็นอกเห็นใจเข้าใจกันนะคะ หรือเอาใจเขามาใส่ใจเราจะดีกว่านะ แล้วก็พยายามที่จะร่วมมือร่วมใจแก้ไขปัญหานั้นๆนะคะ ก็เอาใจช่วยสู้ๆกันต่อไปนะคะ แต่อันเนี้ยมาดูซิว่าสำหรับคนโสดล่ะพ่อม่ายแม่ม่ายล่ะ เป็นเช่นไร จะมีคนดีๆเข้ามา ให้เลือกไหมในช่วงนี้ แต่ไพ่บอกได้เลยว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ มองว่าจะมีคนเข้ามาชื่นชอบตัวอกถูกใจเยอะนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีแฟนต้องระวังด้วยนะ อาจจะเป็นปัญหาเรื่องมือที่สามรักซ้อนรักสามเศร้า หรือมีอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เรามาดูว่าความรักของคุณจะเป็นเช่นไร จะมีใครดีๆเข้ามาไหมควรเปิดใจหรือเปล่านะคะ ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ได้สองไม้เท้านะคะ แล้วก็สามไม้เท้า สิ่งที่คุณรอคอยอยู่สำหรับคนโสด มีโอกาสเป็นจริงนะคะ ความฝันของคุณเป็นจริงนะ สิ่งที่คุณรอคอยอยู่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นไปตามเป้าหมายที่คุณต้องการนะคะ จะมีคนดีๆเข้ามาหยิบยื่นสิ่งดีๆกับคุณมาช่วยเหลือคุณ และเขาคนนั้นเป็นคนที่มีเงินมีทอง มีฐานะมั่นคง เป็นปึกแผ่น มีหน้าที่การงานที่ดีเข้ามานะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ เขาจะเข้ามา support คุณนะ เป็นคนลักษณะธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกที่จะเข้ามานะคะ ยังไงถ้ามีคู่ที่ดีเข้ามาก็ขอให้รักษาสถานะความรักที่ดีเอาไว้นะคะ เปิดใจคุยกันนะคะ รับรองได้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะยั่งยืนยาวนานนะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปไพ่สรุปไพ่ออราเคิลสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปเป็นเพราะอะไร จะมีหนทางแก้ไขไหม จะมีไพ่แนะนำอะไรดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีอะไรที่ต้องระวัง เราก็มาดูซิ ไพ่ออราเคิลไพ่ใบแรกนะคะ มองว่าในหลายคนอาจจะมีความรักที่ฉาบฉวยนะคะ เหมือนกับว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปก็ได้นะคะ ไพ่ใบเนี้ย เป็นความรักที่ฉาบฉวยนะ ยังไม่ยั่งยืนถาวรนะคะ หรือบางคนที่มีปัญหากันไปอาจจะบล็อกกันไว้เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับการปิดกั้นขาดการติดต่อนะคะอาจจะบล็อกกันไว้ถ้าไม่คุณก็คนรักไม่เปิดใจคุยกันนะทั้งๆที่ผ่านมาเหมือนกับว่าวางแผนเอาไว้ว่าจะมีอนาคตที่มั่นคง ซื้อบ้านซื้อรถร่วมกันหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างร่วมกันแต่งงานมั่นหมายนะคะ แต่มองว่าปัจจุบันเนี้ยอาจจะเป็นปัญหานะคะ และอีกอย่างหนึ่งต่างคนต่างฝ่ายไม่รับฟังกันนะต่างคนต่างค่อนข้างอีโก้สูงนะคะมีทิฐินะคะ แล้วก็มักจะ เอาตัวเองเป็นหลักนะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหานะต่างคนต่างไม่ฟังกันนะคะเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ไม่ค่อยมีเหตุผลนะคะ มองว่าบางคนที่มีปัญหาคนที่เป็นชีวิตคู่หรือว่ามีลูกมีเต้าด้วยกันผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมาช่วยไกล่เกลี่ยนะ จะมีคนมาแนะนำหรือว่าช่วยไกล่เกลี่ยเจรจาให้นะคะให้กลับมาคืนดีหรือว่าให้มองเห็นความรักความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหรือให้เห็นแก่ลูกแก่เต้าก็ได้สำหรับบางคนนะคะ แล้วขอให้คุณมีสมาธิเป็นที่ตั้งนะคะแล้วก็ขอให้มีสติตั้งมั่นในความดีงามของคุณนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็จะผ่านไปได้นะคะ ขอให้คุณยึดมั่นในคุณงามความดีหรือว่าคุณธรรมที่คุณมีต่อกันนะคะ และไพ่ใบนี้บางคนที่ไม่ค่อยสมหวังอะลักษณะเหมือนกับว่าบางคนอาจจะไปบนบานศาลกล่าวหรือว่าไม่ได้แก้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถ้าใครไปบนใครไปบนบานศาลกล่าวหรือว่าขอพรเอาไว้ก็ขอให้ไปแก้นะคะ และไพ่ใบนี้อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวตั้งใจก็ได้ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะอกหักแบบสายฟ้าแลบก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าเป็นไพ่สามดาบนะถูกทิ่มแทงหัวใจไม่สมหวังนะคะความผิดหวังในความรักหรือว่ามีปัญหาเรื่องรักซ้อนรักสามเศร้าเข้ามานะคะที่ทำให้เจ็บปวดใจนะถ้าไม่คุณก็คนรักนะคะก็ต้องระวังนิดนึงนะ และไพ่ใบนี้แนะนำว่าถ้าเรียนผูกก็ต้องเรียนแก้นะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็ขอให้ช่วยกัน หาหนทางออกที่ดีร่วมกันนะคะ เพราะว่าความรักนั้นทำให้คนตาบอดนะ ในบางครั้งมีคนพูดคุยอะไรก็ไม่รับฟังนะคะเหมือนกับว่าเข้าข้างตัวเองอะความรักอาจจะทำให้คุณเครียดคิดมากนะคะหาทางออกไม่ได้แล้วก็ไม่ยอมเปิดตัวเปิดใจนะคะ ดังนั้นขอให้คุณเชื่อมั่นในคุณงามความดีนะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้ได้ไพ่จัดเมนต์นะคะบาปบุญคุณโทษทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นและศรัทธาในความรักของคุณนะคะ ยังไงทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สำหรับบางคนที่มีปัญหาขอให้กลับมาพูดคุยกันนะคะปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็ขอให้เริ่มต้นกันใหม่ที่ดีต่อกันนะคะ ยังไงถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์หรือว่าให้การคำคอมเมนต์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ